สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งเนาะวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะ มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าของวันที่ 18 มิถุนายน 2564 นะคะ ก่อนจะไปชมเราก็จะมาฟังคำเตือนกันสักนิดนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนตัวเลขเกิดจากการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น มีสติในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางก็จะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูตัวนะคะ มาดูตัวเด่นนะคะ ว่าน้องบึงจะให้ตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ให้เด่นที่6นะคะ พี่น้องจ๋าให้เด่นที่6วิ่งรูดที่6 6เลยนะคะ วิ่งรูดเลยนะคะอ้าว60 61 62 63 64 65 66 67 68 69นะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอยสูตร1เม็ดเดียว ถ้าเข้าก็เข้านะคะ ถ้าไม่เข้าก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะ พี่น้องจ๋าเผื่อชอบตรงกันเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ พี่น้องจ๋า6ที่น้องหวึงชอบก็คือ62นะคะ62 64แล้วก็66นะคะ พี่น้องจ๋า ชอบ3ตัวนี้นะคะ ใครที่ไม่ชอบเหมือนน้องหวึงก็สามารถจัดตัวอื่นได้นะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้าไม่ว่ากันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะเวลาน้องลงคลิปใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปนะคะฝากด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้น้องบึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ มีความสุขตลอดทั้งปีและตลอดไปด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พี่น้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ